ตอนนี้นะครับเราก็นั่งอยู่บนรถล็อกโคหนักๆคันหนึ่ง accessory ของคันนี้เนี่ยค่อนข้างพอสมควรน้ำหนักหลักร้อยโลคันนี้เนี่ยเพิ่งทำการใส่ผ้าเบรก RACETECH ไปเป็นตัวทนความร้อน หกร้อยห้าสิบ องศา feel แรกหลังทำการติดตั้งเนี่ยในลักษณะที่ยังไม่ได้ bedding in รู้สึกแรกเลยเนี่ยให้ความรู้สึก comfort ลักษณะกดเบรกแล้วหน้าหัวไม่ทิ่มเวลาเข้าไฟแดงหน้าหัวไม่ทิ่มต้องบอกเลยว่าหน้าไม่ทิ่มแต่ระยะสั้นลงอันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองในเรื่องของความเร็วสูงกันแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตทำการ bedding in หน้าผ้าเบรกกับหน้าจานสักนิดนึงให้หน้าจานกับหน้าผ้าเข้ากันก่อนแล้วตอนนี้นะครับก็ bedding in หน้าผ้าเบรกหน้าจานไปประมาณสิบรอบได้แล้วในตัวของจานกับผ้าเนี่ยเริ่มสะสมความร้อนแล้วการปัดหน้าจานหน้าผ้าเนี่ยเริ่มสมดุลกันแล้วให้ดูในความเร็วสูงๆสักประมาณ หนึ่งร้อยสี่ หนึ่งร้อยห้า แล้วลากเบรกลงมาสักประมาณสามรอบว่าทนความร้อนได้ขนาดไหนรถมีอาการเฟดไหมมีอาการสั่นไหมซึ่งอาการสั่นหลักๆเวลาเรากดเบรกเนี่ยคือผ้ากับจานทนความร้อนไม่ไหวถ้าเป็นรถเดิมๆเนี่ยบอกเลยผ้าเบรกที่เป็น โอ อี ติดรถเนี่ยลากความเร็วจากประมาณหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกลงมาเนี่ยแค่รอบเดียวเนี่ยเริ่มสั่นแล้วนะพวงมาลัยและยิ่งเป็นรถหนักๆแบบนี้ผมว่าไม่เหลือแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันในความเร็วสักประมาณ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ ลากเบรกลงมา เนี่ยประมาณนี้ นี่รอบที่หนึ่ง ก็เทสให้ดูเลยนะครับก็สามรอบ ความเร็วประมาณหนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหกลากปื๊ดลงมาเหลือแปดสิบทีเดียว ก็เบรกติดต่อกันเลยทั้งสองรอบนะครับรถเนี่ยไม่ออกอาการเลยนะครับก็คือในเรื่องของเบรกเนี่ยไม่มีเฟดไม่มี สั่นนะครับก็ประสิทธิภาพยอดเยี่ยมนะครับสำหรับเจ้าชุดนี้ครับผ้าเบรก RACETECH นะครับมั่นใจมากๆของดีนะครับ Gazzy เลือก ของดีๆนะครับ Gazzy เลือกมาให้คุณใช้แล้วนะครับขอบคุณครับ
มึงไปตรงนี้ก่อน
แค่ลอกออกเหรอคะ
ให้ลอกออก ไปลอกเอาเอง
นี่เป็นไง
รถเจ้าสำนัก
เบรกกินทะลุนรก